สวัสดีครับอยู่ผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Project Hospital ใน EP ที่ 2 นะครับผมก็ ไประลึกชาติได้มาประมาณ 2-3 อย่างเหมือนกันนะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเกมกันดีกว่านะก็หนึ่งสิ่งที่ผมระลึกชาติได้นะเพื่อนๆก็คือในเรื่องของ ตรง Insurance หรือว่าในเรื่องของประกันสังคมตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำตามภารกิจได้เนาะเราก็จะได้เงินแล้วก็ของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือการ Copy ห้องแล้วก็เอาไปแปะในพื้นที่หนึ่งซึ่งอันนี้ก็ เพิ่งระลึกชาติได้ว่ามันทำยังไงนะแล้วก็โอเค ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะทำอะไรได้เร็วขึ้นแล้วก็ คิดว่า วันนี้ครับผมตั้งใจจะมาเน้นทำ quest ละกันเนาะเพื่อให้มี คนไข้มาเพิ่มเติม เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าถ้าสมมติว่าเรา Open Medical Laboratory Clinic เนี่ยก็จะทำให้ เราได้รับเงิน 50,000 สนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองนะ ก็ส่วนนี้นะครับผม ตัว Medical Laboratory เนี่ยเราสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะ ตรวจสอบเป็นในเรื่องไหนก่อน ซึ่งผมคิดว่านะ ผมอาจจะเอามาแปะในโซนฝั่งนี้ก่อน ละมั้ง หรือไม่ก็อาจจะเดินตรงยาวมาโซนฝั่งนี้เพิ่มเติมก่อนนิดนึงก็แล้วกัน เพื่อเป็นการแบบว่าวางๆไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆแล้วอาจจะต้องมา redesign กันอีกทีหนึ่งนะครับผมไป เดี๋ยวขอสร้างก่อนนิดนึงนะ ซึ่งห้องแลบผมจะสร้างออกมาเป็น2ห้องก่อนนะครับ เป็น Microbiology Lab หรือว่าการดูแบบ การดูเพาะเชื้อโรคอะไรประมาณนั้น แล้วก็ Histological Lab นั่นเองนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นในส่วนของอะไร หมายถึงว่าผมไม่ค่อยแม่นศัพท์ในเรื่องของ การแพทย์เท่าไหร่อ่ะนะ ก็ ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมสร้างมาแล้วก็สร้าง กำแพงเข้าไปแบบนี้นะ ก็ทั้งสองอันเนี่ยใช้เป็น 4x4 นะครับผมมันอาจจะดูไม่เท่ากันนิดนึงแต่จริงๆมัน4นะเพื่อนๆโอเคไหม เพราะว่าด้วยมุม perspective มันอาจจะดูแบบไม่เหมือน 4x4 แต่มัน 4x4 มันเท่ากันโอเค ก็วางพื้นมาแบบนี้เลยเหมือนเดิมเลยนะครับผมในแต่ละห้องเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง วางของตามห้องที่เขาต้องการด้วยนะว่า จะเป็นใน lab desk หรือว่าอื่นๆใดๆมากมายในนี้เราก็ต้องใช้เป็น โต๊ะแบบนี้แทนนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นโต๊ะที่ต้องแบบมีความปลอดเชื้อนิดนึงนะ ก็วาง PC ลงไปวาง ตัว printer ลงไปนะครับผมวาง cabinet ลงไปให้เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องวางด้วย ส่วนโต๊ะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมวางในเรื่องของ microscope ลงไปแล้วก็ Microbiological Incubator นะครับ หรือว่าเครื่องเพาะเชื้อนั่นเองนะ มีที่ล้างมือนิดนึง แล้วก็ เหมือนตรงนี้จะต้องมีเก้าอี้ด้วยนะ ก็ใส่เก้าอี้ลงไปหรือเปล่านะ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้พี่ชายมาจากไหนเนี่ย วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ครับ มี แก๊สเวฟ วางไว้ตรงนี้ละกันปึ๊บ มีถังขยะนะ ถังขยะไว้ตรงไหนดี ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ ห้องตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ น่าจะต้องใช้ของที่มัน คล้ายกันแต่ว่าไม่ได้ เหมือนกันทีเดียวนะ ก็ตัวปรินเตอร์มาเหมือนเดิม แล้วก็ อ่างล้างมือเอาไว้ตรงนี้ ในรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมีของ เพิ่มเติมมานิดๆหน่อยๆนะ ก็ตามเครื่องหมายตกใจนี้ว่าโอเคเขา ต้องการอะไรบ้างก็วางๆไปฮะ มี lab desk วางไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอวางพื้นที่มานิดนึง วางตัวของเครื่องตรวจเข้าไป lab analyzer เข้าไป แล้วก็ มีของอีกเยอะเลยที่เราต้องวาง ผมก็สร้างมา 3 ห้อง lab แบบนี้เลยนะครับผมก็จะได้ในส่วนของ อันนี้มาเพิ่มเติม แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอรับคนไข้ครบ 15 คนนะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะ เพิ่มคนไข้เข้ามาเพิ่มเติมอีก 15 คนในอนาคตนั่นเองนะ ก็ ถือว่าถ้าสมมติว่าเรา รักษาคนได้ครบ แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มมีเครื่องการสแกนนู่นนี่นั่น ถือว่าโรงพยาบาลของเราก็ไปได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะต้องลองมาดูก่อนนะว่า โอเค เราเปิด 3 ห้องมาขนาดนี้เนี่ย เราจะยังขาดทุนอยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตเดี๋ยวมีคนไข้มาเพิ่มเติมผมก็คิดว่า เราก็น่าจะพอได้อยู่นะ คิดว่าน่าจะรองรับคนไข้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียว ก็คาดหวังนะว่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมถ้าสมมติว่า โอเค คนไข้มาเยอะเกินไปผมอาจจะเรียงห้องคุณหมอฝั่งขวามือแบบเรียงยาวแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูอนาคตอีกทีนึงว่าแบบ มันพอไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับผมตอนนี้ก็ วางแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็รู้สึกว่า คนก็มาหาหมอ ชิวๆอยู่นะครับผมไม่ได้ รอนานอะไรมากมายถือว่า ค่อนข้างรอแป๊บเดียวแล้วก็ มาตรวจตรงนี้เพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปตอนนี้เงินก็ได้มาแบบรัวๆเลยทีเดียวเชียว นะก็ยังไม่มีคนที่เขาเรียกว่าอะไร เรายังวินิจฉัยไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เรามีห้องแลบตรวจเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะก็เป็น ข่าวดีนะสำหรับตัวของเราเองที่ ตัวโรงพยาบาลของเราตอนนี้ก็5ดาวแล้วนะ คนมาใช้งานได้แบบ แน่นๆ ถือว่า ดีเลยทีเดียวเชียวไปก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะชิวๆฮะ เดี๋ยวผมว่าผมเริ่มขยายเดี๋ยวปรับห้องคุณหมอเรียงฝั่งนี้สัก4ห้องดีกว่า ดูแววแล้วเดี๋ยวไม่น่าจะทันแน่ๆแล้วเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนในโซนตรงคนรับแขกตรงนี้นิดนึงนะ มีที่นั่งมีอะไรก็ต้องน่าจะปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์เนาะ ก็เรียบร้อยฮะสำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับเขาเรียกว่าอะไรกับการรับลูกค้าในวันนี้ถือว่าเราทำได้ดีทีเดียวเลย เดี๋ยวรอ2 ทุ่มฮะโรงพยาบาลปิดก็เดี๋ยวมาปรับโรงพยาบาลกันหน่อยนิดนึง ตอนนี้ก็ยังถือว่ากำไรยังมีกำไรอยู่นะครับผม10,000 กว่าๆก็ถือว่าเราทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอคนมันเยอะขึ้นเนาะเราก็ต้องมีคุณหมอเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ดูเหมือนมีคนเริ่มรอคิวนิดหน่อยละถ้าสมมติว่าเรา เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนอะไรไปให้มันทันท่วงทีในอนาคตก็น่าจะดีฮะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนห้องกันนิดนึงก่อนละกันเนาะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้ามาอีก1ห้องตรงนี้ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรียงห้องมาไว้ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า ในอนาคตเราสามารถที่จะสร้างตัวห้องเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็เรียงมาฝั่งนี้ได้เพิ่มอีก3ห้องอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเร่งเวลาไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะมาฮะวันนี้เราจะมีคนไข้มาทั้งหมด25คนนะอ่ะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนิดนึงโอเคตอนนี้เราก็มีคุณหมอเข้ามาทำงานในห้องของเราเป็นที่เรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เราพอมากนะที่จะรับ เขาเรียกว่า คนไข้ได้อย่างเต็มที่นะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้เงินเราจะลดไปนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่ นะ ดูในเรื่องของประกันสังคมกันนิดนึงนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้มีอันอื่นมาเพิ่มเติมเท่าไหร่ เท่ากับว่าในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีคนเข้ามาประมาณวันละ25คนโดยประมาณเนาะ quest ต่อไปของเราก็คือเราจะต้องเปิดคลินิกที่จะเป็น specialize นะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่แบบตรวจพื้นฐานอายุรกรรมเนาะเราอาจจะสามารถเปิดคลินิกเพิ่มเติมได้เช่นแบบเปิดในเรื่องของสาขา เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกบ้างเชี่ยวชาญทางด้านหัวใจเชี่ยวชาญทางด้านสมองหรืออะไรแบบเนี้ย เพิ่มเติมนะครับผมซึ่งอาจจะลองดูก่อนนะถ้าสมมติว่าโอเคมันมีกำไรที่เราพอที่จะ holding มันไหวเดี๋ยวผมอาจจะ ทำการเปิดเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเพื่อความปลอดภัยยังก่อนดีกว่า เนาะผมกลัวว่าถ้าสมมติว่าเรา รีบเปิดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้ว <laughs> ไม่สามารถที่จะ คุมรายจ่ายได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะซวยเราในอนาคตนั่นเองนะ ตอนนี้ก็ปล่อยประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับใน วันที่7ผมคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีเลยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีห้องสแกนเพิ่มเติมหรอมั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแค่ CT สแกนเนาะสแกนปอดอย่างเดียวเดี๋ยวอาจจะ ลองดูห้องเรามีห้องเอ็กซเรย์อย่างเดียวเดี๋ยวอาจจะลองดูห้อง CT สแกน MRI หรือว่าห้อง สแกนอื่นๆดูว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้เงินมากน้อยแค่ไหนนะแต่ก็ลองดูก่อน เอาเท่าที่ได้ไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะปัจจุบันครับเรายังสามารถรักษาคนได้ค่อนข้างครบวงจรอยู่นะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของว่าแบบโอเคเราไม่สามารถรักษาได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ครับผมคน25คนเราก็รักษาได้แบบคนหนึ่ง2คนที่รักษาไม่ได้ก็ถือว่าโอเคนะ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ในระดับที่รับได้นั่นเอง ตอนนี้เนี่ย quest เราไปต่อไม่ได้แล้วนะเพราะว่า quest อีกอันนึงคือบอกว่ารักษาคนให้ได้ครบ30คนเนาะ เราถึงจะปลดล็อกต่อไปแต่ตอนนี้เรามีแค่25ครับ แล้วก็ถ้าเราจะเอาตัว ประกันสังคมรายที่3เนี่ย หมายความว่าเราก็จะต้องเปิดตัว Specialized Department เพิ่มเติมนั่นเอง โอเคก็คงถึงเวลาแล้วละมั้งที่เราจะต้องทำถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปในเรื่องของ เราไปที่ Neurology ละกันนะครับผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน สมอง อะไรประมาณนั้นเราเอาไว้โซนไหนดี เดี๋ยวอาจจะขยับมาโซนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีโซนตรงนี้นิดนึงเพื่อจะได้เรารู้ว่าโอเคนี่คือโซน Neurology นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสร้างห้องแป๊บหนึ่งโอเคในโซน Neurology ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็นโซนสีน้ำเงินแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอวาง reception ก่อนนิดนึงนะ reception เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ โอ้มันดูแคบไปนิดนึงเนาะแม่เดี๋ยวนะผมขอยืบก่อน <laughs> ยืบนิดนึงยืบนิดนึง มันดูแบบว่าเงาเงาไปนิดนึงขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับห้อง Neurology Room นะครับหรือว่า ห้อง ตรวจสอบสมองนะก็เดี๋ยวเอาเป็นหนึ่งห้องเล็กๆแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพื่อผมคิดว่า ในอนาคตน่าจะได้ใช้แหละแต่ว่าตอนนี้เราเอานิดเดียวไปก่อน น่าจะได้อยู่ครับก็หมดวันพอดีเดี๋ยวเราไปวันที่8กันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นก่อนได้นะครับเรามาเพิ่มคนกันนิดนึงตอนนี้ อีกหน่อยอนาคตของเรานะครับก็จะมีคนไข้เข้ามา35คนละ คลินิกเราขยายกันไวนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องทำตาม quest นะเพื่อนๆจะได้ มีกินมีใช้นะตัวของคนก็จะได้ มาใช้งานเรา เยอะขึ้นตอนนี้วันนี้นะครับผมก็จะมีคนเข้ามาประมาณ35คนก็เดี๋ยวลองดูกันก่อนเนาะว่า โอเคถ้าสมมติว่า35คนเนี่ยจะมีคนเข้ามาใช้ตัว ห้องทางสมองเยอะไหมนี่ไงมาแล้วมารับกันตรงนี้ก่อนเลย โอเคถือว่าดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังใช้เป็นอายุรกรรมปกติทั่วไปอะนะไม่ได้ มีคนแบบว่ามาใช้ตรงนี้กันเยอะแยะมากมายคิดว่าหนึ่งห้องก็น่าจะ เอาอยู่ละมั้ง คิดว่านะ ตอนนี้ก็ดูไม่ได้เยอะมาก ตัวของพนักงานก็ทำงานกัน ขวักไขว่เลยทีเดียว โอ้ใช่ ในเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวผมจ้าง พนักงานทำความสะอาดเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะตรงนี้จะได้เป็น2คนนะมาช่วยกันทำความสะอาดตอนนี้ตัวของโรงพยาบาลเราก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นในระดับหนึ่งแล้วผมคิดว่าถ้าคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอก็ได้ เพราะฉะนั้นฮะ เรามา2คนน่าจะดีกว่าแล้วก็คนก็รออยู่เยอะเลยนะตอนนี้ เอ๊ะหรือว่าเราควรจะสร้างห้องอายุรกรรมเพิ่มอีกสัก1 ถึง 2ห้องไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่น่าจะพอป่ะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนละกันผมขอวางอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ ผ่านลงจะได้แบบว่าโอเคมาทำงานกันได้อย่างทันท่วงทีตรงนี้เอ้ย โอ้โห ไม่คิดจะทำความสะอาดเลยดิตรงเนี้ยพอไม่ใช่เขตตัวเองก็ไม่ทำความสะอาดหรอหรือยังไงตรงนี้มันแบบเลอะนิดนึงอ๋อนี่ไงทำละ โอ้โห ต้องให้ว่า ต้องให้พูด ไม่อย่างนั้นไม่ยอมทำ ตอนนี้ครับ เราได้เงินเพิ่มมาอีก 50,000 นะจากรัฐบาลนะเนื่องจากว่าทำภารกิจสำเร็จนั่นเองนะ โอเคภารกิจต่อไปของเราคืออะไรเดี๋ยวเราจะอันนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะผ่านละ ตัวรักษาคนให้ได้30คนต่อวันนะแล้วก็มีเปิด enable hospitalization แบบ <laughs> ลิ้นพันนะก็คือเปิดตัวของ hospitalization นะครับผมในห้องฉุกเฉิน อาจจะยังเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะว่า จะเริ่มทำดีไหมเดี๋ยวเอาไอตัว uninsurance ก่อนเนาะหรือว่าคนที่ไม่ได้มีประกันอะไรอย่างเงี้ย มาเพิ่มเติมก่อนก็แล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคผ่านแล้วฮะสำหรับตัว quest อันนี้รักษาคน35คนใน1วันเนาะ ก็เดี๋ยวจะน่าจะมีคนมาเพิ่มในรอบหน้าอีก20คนถูกไหมถ้าผมจำไม่ผิดในวันพรุ่งนี้น่าจะมีคนมาประมาณ55คนนะ นี่โรงพยาบาลเราก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะสำหรับปัจจุบันตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ก็5 โมงแล้วใกล้แล้วใกล้ที่จะ หมดเขาเรียกว่าอะไรหมดกะในช่วงเช้าแล้วเนาะ ข้อดีของ เรามี share room ก็เนี่ยฮะเวลาสมมุติว่า มีภารโรงเขาก็ทำความสะอาดทั่วทั้งโรงตรงนี้เลยนะก็ค่อยๆทำกันไปคิดว่า2คนตอนนี้น่าจะ พอได้อยู่ไม่ได้ ลำบากยากเย็นอะไรเนาะแล้วก็ แน่นอนฮะตอนนี้ก็ใกล้ถึงจะเวลา 2 ทุ่มเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้น่าจะมา55คนฮะเดี๋ยวผมข้ามในช่วงนี้ไปช่วงเช้ากันเลยดีกว่า นะดูเหมือนว่าวันนี้จะมากัน41คน นะครับผม เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะว่าฝั่งของอายุรกรรมตรงนี้เนี่ยเขาจะยัง รับคนได้ เพิ่มมากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าสมมติว่ามัน มันพอไหวอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะ4ห้องไปก่อนแต่ถ้าสมมติว่า คนรอนานคนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะต้องทำเพิ่มเติมเนาะ มาฮะเช้าวันที่9ของเรา ในวันนี้ก็เริ่มมีคนมาเยอะมากมายเลยทีเดียวเชียวแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะพอรองรับ ได้อยู่ละมั้ง หรือจริงๆเราอาจจะสร้างสักแบบ6ห้องไหม โอ้แต่ว่าคนเริ่มเยอะแล้วไม่มีที่นั่งด้วยเดี๋ยวนะผมขอ เพิ่มห้องก่อนนิดนึงแบบ รวดเร็วนะก็คือการทำอย่างนี้ฮะมาบแล้วเราก็ แปะเข้าไปเลยโอ้โหเป็นไง มาอีก2ห้องไหมผมว่า6ห้องก็น่าจะ อยู่ละมั้ง แล้วเราก็จ้างคุณหมอเพิ่มเติม นะครับเอาเป็นมาร์กาเร็ตยังคนนี้แล้วก็อีกคนนึงก็เอาเป็น คนนี้ละกันคนนี้เขาก็เก่งในเรื่องของ ใช้ Acute Medicine อยู่นะครับผมปีเตอร์อาเลนนั่นเอง มาเพิ่มมาอีก2ห้อง แล้วก็ส่วนที่ต้องขยายเพิ่มเติมก็คือโซน นั่งรอนะผมว่าเดี๋ยวโซนนั่งรอเราทำสักประมาณนี้ละกัน ขยายที่นั่งเพิ่มเติมด้วยนิดนึงนะ ปั๊บ โอเคมา ขยายที่นั่งเพิ่มเติมมีที่ ดูคิวตรงนี้โอเคน่าจะ สวยงามเพิ่มนะครับผมแม่โรงพยาบาลของเรา เริ่มอลังการงานสร้างละ นะแต่ว่าตอนนี้บางคนก็ยังไม่สามารถรักษาได้นะครับผมอาจจะต้องมีในเรื่องของ Radiology Room เพิ่มเติมด้วยนะครับผมอาจจะต้องขยายพื้นที่ละอีกแล้ว again ก็คือขยายในโซนของการสแกนอื่นๆเพิ่มเติมนะงั้นผมขอสร้างห้อง CT สแกนเพิ่มนิดนึงก็แล้วกันนะ CT สแกนเนี่ยต้องใช้ 5x5 ตรงนี้เนาะแล้วก็ ผมสร้างโซนเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาแล้วก็ มีกำแพง นะครับผม กำแพงตัดไปแบบนี้ส่วนอันนี้ปิดกำแพงตรงนี้ไป โอเค วางพื้นเข้ามา มาบ เรียบร้อยวางประตูเข้าไป มุมนี้เลยแล้วกัน ส่วนพื้นนะครับก็ยังเหมือนเดิมเป็นสีขาวเนาะโซนกลางตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราทำเนี่ยแพงมากนะอันหนึ่ง30,000กว่าโอ้ my god ตัวเครื่อง CT สแกนฮะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงโอ้วาง ตรงไหนได้บ้างในชีวิต ตรงนี้แล้วกัน นะวางไปเลยกลางห้องนี่แน่หนึ่งทีผมว่าห้องแม่งไม่พอแน่เลยวะเดี๋ยวนะผมว่าต้อง <laughs> น่าจะต้องขยายห้องเพิ่มนะ ไม่น่าพออ่ะเท่านี้ก็เต็มห้องแล้วอ่ะ นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่าการทำห้องสแกนห้องหนึ่งมันก็ ใช้งบประมาณเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ก็เพื่อการรักษาที่ดีฮะ ฉะนั้นผมก็จะ พยายาม ให้มันได้งบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันก็ประหยัดงบบางส่วนไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้วาง เครื่องคอมไปแล้วก็ นี่ฮะตัวสแกนวางไว้ตรงนี้ละกัน ปั๊บ วางอุปกรณ์นะครับ ไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็น่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นนะผมวางอันนี้ไว้ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยมันไม่พอนิดนึงนะ โอ้ผมน่าจะต้องวางตรงนี้โอ้เนี่ยไม่ต่างกัน เท่าไหร่ กับการวางของวางอุปกรณ์วางนู่นวางนี่นะผมตกแต่งเล็กน้อยละกันสำหรับ ห้อง CT สแกนของเราตรงนี้มีอุปกรณ์วาง ที่เครื่องอันนี้นิดนึงไม่รู้วางทำไมแบบว่าตกแต่งเฉยๆนะอันนี้ <laughs> ให้มันเปลืองตังค์เร่งเพราะว่าดูพอมันโล่งแล้วก็รู้สึกไม่ถูกใจ นะครับผมโอเคเอาคนนี้มาละกันนะครับสำหรับเคซี่โลเปสมา เป็นพนักงานในการใช้ห้อง CT สแกนตรงนี้ นี่ฮะ เราก็มีห้อง CT สแกนมาเพิ่มเติมแล้วนะในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ นะครับผมโอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีคนมาใช้บริการค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่า ก็ยังไม่ได้เยอะมากถือว่าอยู่ในระดับที่เรา holding ได้อยู่ นะสำหรับการใช้ตัวของ โซนสมองตรงนี้นะครับผม คุณหมอหนึ่งคนยังพอไหวอยู่นะ ว่ากันไป มาดูหน่อยว่าตรงนี้เราต้องทำอะไรอีกบ้างมีแค่เปิดตัว Enable Hospitalization at Emergency นะผมยังไม่อยากเปิดตอนนี้แล้วกัน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แม่ ตอนนี้ก็ถือว่าไปได้ดีฮะ คน 41 คนแต่ว่ามีรักษาได้แค่ รักษาไม่ได้แค่ 1-2 คนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ รับได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวอนาคตผมคิดว่าเราน่าจะต้องขยายห้องสมองอาจจะเพิ่มเป็น2ห้องก็ได้ละมั้งแต่ตอนนี้คิดว่า1ห้องก็น่าจะยังเอาอยู่สบายๆ เนาะ โอ้ตอนนี้คนก็เริ่มมาใช้บริการกัน เยอะขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ยังถือว่าทุกคนยังทำงานได้ดีแล้วก็ ทุกคนก็ยังได้รับการรักษาที่ถูกต้องอยู่เนาะ อาจจะด้วยความที่เรามีเครื่องมือเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีบุคลากรเพิ่มขึ้นด้วยนะตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ โอเคเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับการรักษาในวันนี้วันที่9ของเรานะแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะ ไม่มีคนละ เป็นยังไงบ้างตอนนี้เราติดลบ 83,000 นั่นเนี่ยแหละเด่นมาละเดี๋ยวอาจจะถ้าสมมติว่า ห้องอื่นๆมันใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างห้องแบบ เรดิโอบางอันอาจจะแบบใช้งานไม่คุ้มอย่างเงี้ยผมอาจจะต้องลองปิดดูก่อนนะแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังถือว่าติดลบไม่ได้เยอะนะครับผมเดี๋ยว อาจจะ holding เอาไว้ก่อนว่าโอเค น่าจะพอได้ละมั้ง มันก็ไม่ได้บอกเนาะว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราสร้างห้องก็ได้มันก็เลยติดลบ 38,000 นะในวันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนละกันเนาะว่า ในอนาคตวันที่ 10 จะเป็นอย่างไรฮะ กลับมาในวันที่ 10 ของเราในวันนี้นะครับผมกับ คนไข้ 40 คน quest ก็คือเราต้องรักษาคนไข้ให้ได้ครบ 40 คนนะถึงจะ รอดปลอดภัยอาจจะไม่ได้หรอมั้งเพราะว่า ตอนนี้เราก็ไม่ได้จะสามารถเขาเรียกว่ารายรักษาคนไข้ได้ครบ 100% เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองดูก่อนละกัน ประมาณนี้ โอเค ในวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนเนาะว่าถ้าสมมติว่า เรา ยังได้กำไรอยู่เนี่ยผมอาจจะเปิดในเรื่องของตัว hospitalization เพิ่มเติมเนาะอย่างเช่นนะครับผมมันคืออะไรก็คือสมมติว่าเราเข้าไปที่ห้องนี้เนาะแล้วเราก็ดูครับผมโอเคเนี่ยเห็นไหมมันจะมีฝั่งขวามือคำว่า hospitalization หรือว่าการแบบว่า มีทั้งนางพยาบาลมีห้องตรวจสอบที่แบบไปนอนรอดูอาการก่อนอะไรเงี้ย หรือว่ามี trauma center เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งไอโซนตรงนี้มันก็ใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นผมอาจจะลองดูก่อนนะว่าโอเคในโซนอื่นๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดนั้นหรือเปล่า โอ้ถ้าสมมติว่ามันจำเป็นจะต้องใช้จริงๆเดี๋ยวผมอาจจะต้องขยายโซนตรงนี้เพิ่มเติมแล้วอาจจะย้ายตัวของ ห้องสมองเนี่ยไปไว้ด้านนี้แล้วเดี๋ยวเปิดห้องโซนฝั่งนี้เพิ่มเติมแบบเป็นทำหลายตึกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องทำแบบนั้นเพิ่มเติมก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้น่าจะยังเพราะว่างบของเราก็ยังมีไม่ได้ เยอะแยะมากมายอะไรเนาะ ถ้าสมมติผมจะเปิดตัว hospitalization นะครับผมอาจจะเปิดที่ห้อง emergency ก่อนในโซนตรงนี้เนาะเพื่อที่จะได้ตรวจสอบแล้วก็ดูในเรื่องของ คนไข้ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างก็ อาจจะต้องใช้เงินทุนเงินถุงเงินถังอีกในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีคนไข้ มีห้องหมอสัก6ห้องตอนนี้ก็ถูกอยู่ในระดับที่ โอเคแล้วนะครับผม ถ้าสมมุติผมจะย้ายห้องตัวของสมองไปอาจจะไปไว้โซนฝั่งนี้เพิ่มเติมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเปิดทำประตูโซนฝั่งนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเพื่อ คนอยากจะเดินเข้าเดินออกเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนทางเดินมันก็แอบแบบ ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนโรงพยาบาลจริงๆนิดนึงเหมือนกันแบบโรงพยาบาลทำไมมันชอบซอกแซกแบบนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วแบบ การวางห้องมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องวางแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะ โยงยาวมาฝั่งนี้แล้วก็เป็นห้องสมองฝั่งนี้แทนเนอะเพราะว่าตรงนี้ห้องสแกนพวกอันนี้ก็ขาดแค่น่าจะห้องเดียวหรอมั้งปะ นะในโซนของห้อง ตรวจสอบตรงนี้ก็จริงๆโอ้ครบแล้วนี่นา3ห้อง นั่นหมายความว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มากมายนะเราอาจจะย้ายห้องสมองมาไว้ตรงนี้แล้วเราเปิด ตัวของ hospitalization ในโซนของ emergency ตรงนี้ก็ได้นะครับผม น่าจะได้อยู่โอ้แต่ว่าตอนนี้ ลองดูไปก่อนละกัน ว่าจบวันหนึ่งเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายเพิ่มไปใน part หน้ากันแล้วกันนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถือว่าเรายังรักษาคนไข้ได้ดีโรงพยาบาลของเรายังอยู่ในระดับ5ดาว นะครับผมในทุกๆโซนเลยนะ ถึงแม้ห้องฝั่งนี้เนี่ยอาจจะดูกำไรไม่ค่อยดีเขาเรียกว่า4ดาวนิดๆ4ดาวครึ่งแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะอยู่ในระดับที่รับได้นั่นเอง โอเค ก็น่าจะหมดวันเป็นที่เรียบร้อยเราดูการเงินของเรากันนิดนึงดูเหมือนว่าการเงินของเราจะบวกมาประมาณ 15,480 ก็โอเคอยู่นะน่าจะขยับขยายได้เพิ่มเติมใน part หน้านะครับสำหรับตัวของ Hospitalization ในโซนอายุรกรรมหรือว่าโซน Emergency ตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับตัว Project Hospital ใน part ที่2เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆชอบเกมนี้กันหรือเปล่า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะหรือว่าใครเนี่ยมีแบบช่ำชองและเล่นเกมนี้จนเซียนแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาบอก trick กันได้นะจ๊ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบาย